ข้าวต้มมัดไส้กล้วย
อืม
กล้วยเชื่อม
อืม
กล้วยบวชชีมีสักเมนูที่ชอบไหมคะ
ผมง่ายๆเลย
อ๋อ
ขอชอบเป็นกล้วยปิ้งได้ไหม เจ้าที่ขายตรงหน้าช่องเราเนี่ยอยากจะฝากอยากจะร้องเรียนไปถึงคุณพี่เจ้าของกิจการด้วยเหมือนกันว่าเดือนหนึ่งคุณพี่มาขายสักกี่วันได้ผมงงมากคือวันไหนตั้งใจจะกินก็คือไม่มา
ทำไมอ่ะ ปิด
วันไหนก็คือขับรถผ่านไปเนี่ยเห็นปิ้งอยู่เลยงงมากคุณพี่แบบทำกิจการคือขายของหรือฟอกเงินกันแน่งงเหมือนกัน
เขามาขายเอาสังคมกรุบพูดถึงเรื่องกล้วยเพราะว่าจะพาไปราชบุรีค่ะเวลาเข้าสวนไปตัดกล้วยทั้งใบทั้งกล้วยทั้งต้นเนี่ย
อืม เออ
ยางไหมยางกล้วย
ยา งตลอดคือบางทีคนใส่เสื้อสีขาวนะเขาบอกจะไม่ให้อยู่ใกล้เลยเพราะมันเละแน่นอน
แน่นอนหรือว่าบางทีที่แบบมีโอกาสทำชั่วโมงงานประดิษฐ์ทำกระทง
อืม อ่า
ก็เละเทะเหมือนกันเสื้อผ้านะคะแต่ความเละเทะเนี่ยมันจุดประกายได้ด้วยการใช้ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปอีกนิดนึงยางกล้วยมาทำลวดลายบนเสื้อผ้านี่
ครับ อืม นี่ ตามไปกับยายน้องคนนี้อีกแล้ว
ยายน้องคนนี้
ยายน้องคนนี้
เที่ยวเก่ง
เออ
นี่ที่เห็นเป็นปากกาเล็กๆๆๆเนี่ย
ครับ
คุณพี่ที่บ้านช่างคิดช่างทำที่ดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะคะเขาคิดค้นขึ้นมาเพราะว่าเขาเข้าสวนกล้วยตั้งแต่เด็กๆคุณเห็นไหมนี่ยางกล้วยไม่ได้มีสีเดียวนะคะเห็นไหมมีเข้มมีกลางมีอ่อน
เออ ฮะ อืม อืม
มันมีสีที่แตกต่างกันเนี่ยมาจากว่าการเก็บไว้จำนวนวันแตกต่างกัน
สีมันก็จะเปลี่ยนไปเหรอ
สีก็จะเปลี่ยน
อ๋อเออ
น้ำยางจะมาจากปลีจะมาจากต้นจะมาจากตรงก้านใบเนี่ยได้หมดเลยเพราะว่ามีน้ำเป็นส่วนประกอบทุกส่วนเหมือนเลือดคนเรานี่แหละอยู่ทุกส่วนเลย
ครับ
ก็เอามาทำนะคะวาดลวดลายมีทั้งแบบอยากจะทำเวิร์กช็อปไหมเข้ามาร่วมกิจกรรมกันจะ
อืม
paint กระเป๋า paint เสื้อหรือว่าอยากจะได้ปากกาเนี่ยปากกาหมึกกล้วยเนี่ยไปเอามาเขียนเส้นเล็กๆแบบนี้เลยคุณ250
อืมอืมอืม
บาททำได้หมดเลยนะคะหรือว่าอยากจะเอาเป็นแบบเป็นหัวปลีเป็นลายกล้วยมาปั๊มปั๊มแต้มแต้ม
ครับ
ให้มันเป็นลวดลายก็ได้นี่เห็นไหมน้ำยางกล้วยก็มีหลากหลายสีสันมันก็เป็นศิลปะแบบหนึ่ง
โอ้
ใช่ไหม
เออ เปิดโลกผมมากเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมกล้วยเนี่ยก็ปลูกไม่ยากดูแลก็ไม่ยากแล้วน้ำยางมีทุกส่วนปล่อยเขาโตเองนี่ค่ะคุณพี่สร้างสรรค์บนลวดลายเสื้อผ้าได้สวยแบบนี้เลยก็อยู่ที่ฝีมือในงานศิลปะของตัวเราเองอีกเนาะมันเพิ่มมูลค่าได้
เนาะ ครับ อืม ฮะ ครับ อืม มันอยู่ที่ใครจะมีหัวด้วยนะกับอะไรแบบนี้นะให้ผมไปทำนะผมว่า ผมไม่น่าจะขายได้อะผลงานผมอะ
นี่สวยไหมระดับแบบ
นี่สวย
อินเตอร์ก็มี
อันนี้สวยเลย
เนาะ
นะครับมันมีความเป็นแบบ abstract อะนึกออกปะแต่ถ้าเกิดเป็นเราสองคนไปทำนี่นะ อะไรเนี่ยลายอะไรเลอะๆอืม
นี่เท่มาก เนี่ยความแบบเพิ่มการตัดเย็บที่ดีขึ้นอีกหน่อยก็ทำเป็นสินค้าได้หลายอย่างนะคะ
ดูเซอร์เซอร์นะฮะ
จริง
เออ
ชอบแล้วก็ติดทนสมความเป็นยางกล้วยเนี่ยอยู่ไปยาวๆ
กับ อืมแล้วสีก็จะออกแนวแบบ earth tone หน่อยๆ
ใช่
นะไม่ฉูดฉาด
ชาวต่างชาติชอบ
ใช้ได้หลายโอกาสแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เนี่ยมาจากต้นกล้วยส่วนไหนก็ได้ตรงปลีนี่ก็เยอะเลยค่ะเพราะว่าพอมีขั้วค่อนข้างใหญ่
อ๋อ ครับ อืม อืมอืมอืมต้นกล้วยนี่เรียกว่าเป็นเหมือนกับ พืชพันธุ์ชนิดที่เรียกว่ามันอยู่ใน
สารพัดประโยชน์
วิถีชีวิตของคนเรานะตั้งแต่เกิดจนตายเลย
ต้นมาทำต้นกับใบเนาะมาทำเป็นกระทงใช่ไหมคะปลีก็ไปแกงได้เอามากินกับผัดไทยก็ได้
นะ ครับ ผลก็หลากหลายอยู่แล้วนะครับโอ้นะแล้วก็คนที่เขาบอกว่าเนี่ยมีที่มีทางไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ยก็เอากล้วยไปลงได้ใช้ประโยชน์นะครับแล้วมันก็โตของมันเอง
โอ้ สารพัด ใช่ให้เทวดาเลี้ยงนะ
นะฮะ
ช่อง 7HD TV เพื่อคุณ